Yo, yo, check it
กูหยิบความฝันแล้วใส่ใน
What up?
magazine ลั่นกระสุนด้วยแรปสไตล์ รัศมีระยะกระจายกูยิงด้วยกรใส่หน้ามึงทีแพ็คด้วยแรงทั้งหมดที่มีให้มึงมองที่ลูกคดีสร้างสถานการณ์เอาไม้พาดบ่าและฝ่าด้วย
You know I'm a running. Say hip hop, yeah.
magazine ความฝันแล้วใส่ใน magazine ลั่นกระสุนด้วยแรปสไตล์รัศมีระยะกระจายกูยิงด้วยกรใส่หน้ามึงทีแพ็คด้วยแรงทั้งหมดที่มีให้มึงมองที่ลูกคดีสร้างสถานการณ์เอาไม้พาดบ่าและฝ่าด้วย
ชูมือดิสัตว์ What? What up? Damn.
magazine แพ็คกระสุนใส่ magazine กูยิงทะลวงได้ทุกอันดับเลือดกูเหมือนกับน้ำองศาติดลบกับสวนด้วยฮุกสกัดทฤษฎีไม่พูดกูเน้นบูด้วยลามอย่างรู้จังหวะชื่อกูบางเขน เอ็ม ซี กูพร้อมจะสู้ได้ทุกจังหวัดไม่จำเป็นต้องทุกอะไรใส่ให้หมดได้ทุกขณะก่อนจะเข้าไปชิดด้วยสละชวันในยุคพเด็จศึกเป็นเทพสงครามเมื่อตกดึกรัตติการกูเก็บหมดเด็กๆแม่งฟังแล้วบอกกูเท่ไปเจ็ดตึกฟาด skill แบบ old school บน beat กูไหลก็ยมหรือน่านคนหรือภาพกูว่าได้กลอนไปอย่างบรรจงไม่มีให้วนหรืออ้างเข้ามาดีจะตรงหรือข้างกูไม่สนมึงซนหรือซ่ากี่สถานหรือสิบสนามเดี๋ยวได้ประจักษ์ถ้าคมกูข้างและเป็นอารยะทำมี beat เป็นภาชนะรามพยัญชนะกูคัดหลังทุกๆบรรทัดที่จับวางกูใช้หัวใจไปมัดจำตอนเท้ากูย่ำไปทับทางกระสุนกูลั่นไปนัดหนึ่งสไตล์กูพอจะชัดกูอยากความฝันแล้วใส่ใน magazine ลั่นกระสุนด้วยแรปสไตล์รัศมีระยะกระจายกูยิงด้วยกรใส่หน้ามึงทีแพ็คด้วยแรงทั้งหมดที่มีให้มึงมองที่ลูกคดีสร้างสถานการณ์เอาไม้พาดบ่าและฝ่าด้วย magazine ความฝันแล้วใส่ใน magazine ลั่นกระสุนด้วยแรปสไตล์รัศมีระยะกระจายกูยิงด้วยกรใส่หน้ามึงทีแพ็คด้วยแรงทั้งหมดที่มีให้มึงมองที่ลูกคดีสร้างสถานการณ์เอาไม้พาดบ่าและฝ่าด้วย magazine
ฮิปฮอปใครเขาวัดราคากันเห็นแต่พวกที่กิ๊กก๊อกมันเกะกะการทัศนาจรกรในการแรปของพวกมึงมันไม่มีพัฒนาการหรือกูต้องมาสอนมึง